เราจะได้ดูวิธีที่เขา เก็บแอ้ข้าวโพดนะ ทุกครั้งทุกปีก็มาแบบนี้แหละค่ะ แต่เราเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพเราก็ไม่ได้ ถ่ายให้ดูเนาะ แต่พอเรามาเปิดโหมดมืออาชีพมาทำตรงนี้แล้ว ก็ได้ได้มีโอกาสได้ถ่ายทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไร่ที่นา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเนาะว่าเออวิถีของชาวไร่เป็นยังไงของชาวนาเป็นยังไง ก็จะเป็นเกษตรหมุนเวียนนะ พอพอ หอมหัวใหญ่หมดเนาะ แล้วก็เอาข้าวโพดมาลง ตอนนี้ข้าวโพดตรงนี้ก็ มีฝักแล้วกรีดแอ้ได้แล้ว เราก็จะกรีดแอ้ ขายหรือเอาไว้ประกอบอาหารเป็นรุ่นๆไป พอแอ้ข้าวโพดก็ขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าหลักการหรือ การทำจริงๆจังๆต้องเป็นหลานสาวคนสวย ถ้าใครอยากรู้นะก็สอบถามได้ เดี๋ยวเราก็จะ สอบถามหลานสาวให้อีกที เพราะเขาเป็นคนดูแลเนาะ อ่า เนี่ยกรีดแบบนี้นะคะ โอ้โห ไวมาก <laughs> ดูไม่ทันเลย โอ้โห ชีวิต เนี่ยค่ะ เนี่ยอึ๊บ อ่า อย่างนี้ เนี่ยกรีดแบบนี้นะคะ อ่า ลุยค่ะ ลุย ลุยค่ะ ลุย ชึบ เออ ก็คือเอาฝักใหญ่ไว้ อันนี้คือฝักใหญ่ที่ต้องไว้ใช่ไหมจอย
ใช่ฝัก
อ่า เห็นไหม คนที่เขาเป็นแค่แป๊บเดียว
อืม
<laughs> โอ้ นี่ค่ะ แอร์ข้าวโพด เป็นไง สวยงาม ไปฝั่งโน้นเหรอ กินฝั่งโน้น
เดี๋ยวเอาไปเทกัน
โอเค เก็บแอร์ข้าวโพดกันอยู่สองคน
อันนี้รุ่นสอง
อันนี้รุ่นสองนะคะ
ครั้งนะ
สามครั้งต่อต่อที่เราปลูกแต่ละครั้งอะนะ
สามครั้ง อ่าแต่ละรุ่นเนี่ย
อ่า เก็บแอร์ได้สามครั้งนะคะ
อ่า
ต่อไปเราก็จะเหลือฝักมันไว้หรือว่า
ก็ อ่าเหลือฝักใหญ่ไว้
เหลือฝักเขาคนกรีดเขาจะรู้
เหลือฝักใหญ่ไว้
เขาจะเหลือฝักใหญ่ไว้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ
เป็นข้าวโพดหวาน
นี่
หวานต้ม
ต้องคุยกับคนเจ้าของไร่คนที่เขาทำเลย นี่งามไหม
น่าสวย
ได้แล้วหนึ่งกระสอบ <laughs> สวยมากเลยเนาะ
สวยสวย
เนี่ยค่ะทุกคนเวลาเขาขนแอร์ข้าวโพดเข้ามาเขาจะตัดตัดตูดแอร์แล้วก็ใส่เป็นแพ็คๆอย่างนี้ สวยงาม แอร์สวยมาก แล้วก็จะทยอยเอาเข้ามาจากไร่เนาะแล้วก็จะเอาเข้ามาตัดตูดแล้วก็แพ็คข้างในนะคะ แอร์ข้าวโพดงามๆ